ย่านคลองสานคือขุมทรัพย์ทางสถาปัตยกรรมที่แท้จริง ที่สะท้อนถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรมไทยจีนไว้อย่างลึกซึ้ง จีจินเกาะที่นี่คืออาณาจักรแห่งพุทธศิลป์ประยุกต์ที่รวบรวมเอาศิลปะแบบไทย จีน และทิเบตเข้าไว้ด้วยกัน สัมผัสแรกที่เราจะได้เห็นคือความอลังการของพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมชาตรีไทยจีนเฉลิม ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงจีนสูงตระหง่าน เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือและศรัทธาระหว่างสองวัฒนธรรมอย่างชัดเจน และในพื้นที่ของจีจินเกาะยังมีอาคารมังกรที่สวยงามโดดเด่น ด้วยหลังคามุงกระเบื้องสีเขียวเข้ม โค้งหง่อนขึ้นสู่ฟ้าอย่างสง่างาม ราวกับเกล็ดของพญามังกรผู้ยิ่งใหญ่ ถัดมาไม่ไกล เราจะพบกับวัดทองนพคุณ วัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน สิ่งที่ทำให้วัดนี้แปลกตาและโดดเด่นอย่างยิ่ง คือพระอุโบสถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ด้วยซุ้มประตูและหน้าต่างปูนปั้นที่ถูกปั้นเป็นรูปพัดยศ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของสมณศักดิ์เป็นลวดลายที่ละเอียดอ่อน เมื่อเข้าไปในพระอุโบสถ สิ่งที่ดึงดูดสายตาอย่างมาก คือภาพจิตรกรรมหลังองค์พระประธาน นั่นคือภาพรูปพระวิสูตรหรือผ้าม่านที่ปรากฏภาพของเหล่าทวยเทพกำลังคลี่ม่านออกมา ส่วนตัววิหารเองก็มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจด้วยหลังคาแบบสองชั้น และหน้าบันที่ประดับด้วยกระเบื้องสีและถ้วยชามแบบจีนอันวิจิตรบรรจง และมาถึงสถานที่สำคัญสุดท้าย นั่นคือวัดพิชยาญาติการามวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงริมคลองสาน เดิมเคยเป็นวัดร้างมาก่อน แต่ได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้นำวัสดุจากเรือสำเภาจีนมาใช้ในการตกแต่งและก่อสร้างทำให้เกิดสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมจีน ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคนั้น ลักษณะเด่นของวัดพิชยาญาติการาม พระปรางสามยอด อันเป็นจุดเด่นของวัด เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความเชื่อและศิลปะของทั้งสองเชื้อชาติไว้อย่างสมบูรณ์แบบ วัดแห่งนี้จึงเป็นศูนย์รวมศรัทธาที่สำคัญ และเป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมยุคพระราชนิยมแบบไทยจีนได้อย่างยอดเยี่ยม นี่แหละคือเสน่ห์ที่น่าหลงใหลของย่านคลองสานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวทางสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่ารอให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง